สวัสดีครับ นี่เมื่อวานเล่นแบบโดใช่ไหมแล้วเมื่อวานเล่นไม่ได้ เพราะว่า ไปกินข้าวมา เอาแบบไหนดีอ่ะ ช่วยเลือกได้ อยากได้เม็ดหน่อยไม่มีเม็ดเลยอ่ะ เอ็ม1 บวก 1ได้2 1 บวก 1ได้ปู ฮะ พูดว่าอะไรอ่ะ9 ลบ 10ได้1ถูกได้ไหม เสียงอะไรอ่ะ ช่างเถอะ เราเล่นแบบไหนดี ว่าทุกคนอยากให้เล่นแมปโดต่อ EP 2ไหม เดี๋ยวก็เม้นมาแล้วกัน เดี๋ยว ทำคลิปอีก จะได้รู้ เมื่อกี้เห็นนะเว็บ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  โน จะไม่เล่นแบบเนี้ยแบบตรงนิ้วโป้งเนี่ยจะไม่เล่นเลย จะเล่นแบบอื่น แล้วก็จะไม่เล่นสไปเดอร์แมนด้วย แล้วก็จะไม่เล่นอะไรที่มันเหมือนแบบนี้ แล้วก็ไม่เล่น Skibidi Toilet ด้วย
เราไปนี่กันไหม
ไปไหน
ไปเดอะมอลล์
ไป
ดูที่ออกยัง
แบบนี้เลย อยากเล่นอีกครั้ง เมื่อวานเพิ่งได้เล่นไป แต่อยากเล่นอีก อะไรอะไรอ่ะ ช่างเถอะ ไป เราไปฐานะศึกษากันเถอะ โห แล้วมันก็โกงด้วยอ่ะแบบเนี้ย เดี๋ยวเจอตัวออก ออกยัง ออกก่อนออกก่อน ออกเลย วันนี้คลิปนี้จะนานหน่อย คลิปนี้จะนานหน่อยนะทุกคน แบบนี้แล้วกัน วันนี้ฝันร้ายแน่นอนเลยอะ แต่ไม่เป็นไร เช้าแล้วเรียบร้อย เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ ขวด พลาสติกบอลมัน โอ้อะไรเนี่ยโคตรไก่เลย เอ้ยไม่เห็น เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวคนดูไม่เห็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเองนี่แหละจะไม่เห็นแต่คนดูจะเห็น เฮ้ย เพื่อน ระวังด้วย พวกนายยิ้มอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมองอะไรอ่ะมองอะไรอ่ะ โอ้ยตัวเองก็ไม่เห็นเลย เอ๊ะ ตะดึงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  หนึ่ง ถ้าตายเกมนี้ตลกที่สุดเลย เซิร์ฟ แล้วเราก็หยิบขวด เอาไปไล่ตีมัน คลิปนี้จะยาวนะ คือมันเล่นยังไง เอาอันนี้เอา แข็งตายอ่ะ โอ้ย เอาได้ค้างคาวมาแล้วใช่ไหม ขวดหยิบไม่ได้ แล้วเมื่อกี้แม่เรียกไปไหนนะ เฮ้ย มันอยู่ทางนู้นเหรอ โอ้ยแป๊บนึง ไอ ไม่เห็นหน้าเลย จริงจริงเย็นเย็น แบะแบะแบะไม่ต้องมาพูดเลย เตรียมตัวเจอ มันยากจริงๆการทำคลิป ไอ้ เดี๋ยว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 โดนเดี๋ยวโดน หาเรื่องเหรอเด็กหาเรื่องเหรอ อ้าวช่วยด้วย เออตายก่อน ดี มาดิ คิดว่ากลัวเหรอ แค่นอนแบบเนี้ย
กินนมรอบบ่ายนะครับ
เอานมกล่อง ใส่กล่อง ไม่ใช่ใส่แก้วใส่แก้ว